สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน Official นะครับ มาแล้วลูกสาวมาแล้วไอ้มาแล้ว พ่อกันชัยก็มารอลูกสาวแล้ว
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย นะ อุ้ยไฟมาสะอ่อนไฟทันมาหาเธอ
คนมีไฟ
คนจะไหนไปมีไฟหักไฟแหน่
พวกเราไม่มีไฟ
พวกเราอาศัยไฟเขา มีพี่น้องมาถ่าด้วยครับคุณนะพวกนี้แม่พ่อพ่อแม่แม่มาถ่า ถ่ามาถ่าหลายเลยครับหลายเลย อันนี้ก็พ่อพ่อคือกันเด้พ่อพ่อมาถ่าให้กัน พ่อพ่อแม่แม่
เลคา เขามาเปิดคาเฟ่ในเลคาเฟ่
บอกเอาดิ เลคอฟฟี่คาเฟ่บอกป้าดโถ
บักใหญ่ เออ มาเปิดไว้ตั้งนานแค่แค่ถ่ายคลิปเฉยๆเนี่ยมีเปิดเปิดคาเฟ่ได้เลย
อ๋อ ได้ปะนั่นติ
อืม
อุ้ย
ว่าจะเข้าแวะเข้าไปอยู่
สร้างว่า
ก็เลย
ไปสิไปอุดหนุนอยู่ดอก
ก็เลยก็เลยเจ้าของคงไปนอนที่วัดแน่นอนเลยก็เลย
โอ้
ก็เลยไม่ได้มา
เบิดเบิดเลย
โอ้
โอ้ปลา ใครปลาคาคาเวียร์ป่ะเธอ โอ้
ใกล้ๆนกกระจอกเทศ
ปลา พัดระดับปัตตาขั้นตัวนี้ไหม
สังกะสีมาหรือยัง
ยังครับ อยู่นางรองครับ
ยังครับ
จะมาฮอดจักโมงนี่ตั้งจักโมงบัดมื้อ
อีก บ่เป็นหยังเขาจังเก็บที่หลังเก็บผู้ละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
แม่ ออกมาก่อนแล้วก็ออกมาเลยครับ
แม่น เขา เก็บโอ้
สวัสดีครับ
ยนี่ครับนี่เนี่ย
ครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับผม้
โอ
ขอบคุณครับ
ดังบ่แพ้ไผเฮือนหรอวะ
เฮ็ดที่นั่นเนาะแบบว่าเฮ็ด
ลงแล้ว
ไอ้ไผ
คือวัดนั่นที่เราไป
ลงแล้วลงแล้ว
เฮาเออเฮามาลงยืนผิดทางได้เดี๋ยวนี้เฮามายืนผิดทางได้เดี๋ยวนี้
มื้อนั้นน่ะ เพราะว่าว่าเพราะว่าผมผมก็ซื้อบัตรนะ
ใช่ไหมครับ
ใครก็ซื้อ แต่ว่าช่วยทำบุญ ไม่ได้ว่าซื้อช่วยทำบุญให้
อ๋อ ครับผมครับผม
หลวงพ่อ
บัตรร้อยยี่
แต่ถ้าทำบุญไปรอดเราไปคิดอย่าไปคิดอะไรมากมาย ครับ คิดดีทำดีสิ่งดีตามมา
อืม เดี๋ยวรอ
มาแล้วมาแล้ว
นี่เด้มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว นะครับพอ มาแล้วถึงถึงแล้ว พี่หมอนอิงพี่หมอนอิง อืม ป้าไฟตาไฟเล่าไหม คือดีแท้
เอามาให้พี่หมอนถ่าย
ไฟเล่าก็จะมันดีให้
ซื้อมาเถอะ มาพอมาให้น้องนะ โอ้ยพอก่อนจังหน่อยเถอะอู้ รักจริงๆ รักมาก
อ้อมเลยดิพอเอกก็ย่างอ้อมเพื่อนเราเอาเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ โอ้ หอมจังนิดเลยคุณ ไม่ได้หอมแก้มมาหอมคาง
ติดตามตลอดไม่ว่าไปไหน
แม่งเมาไล่หลายเลยพี่น้องเขาจะฆ่าผัวแม่งเมากินเลย หลาย
มีงานฟรีครับ
เราจะกินแมงเมากลัวเราจะขัวขัวที่กับเอ้ยขัวที่กับมอ ตอนนี้คน
จะให้เลย
มาแล้วครับครับ ไฟสีสว่างครับเมา
แม่มาไหม มา นี่เออไหนแม่
ครับ เลยครับพ่อ พ่อไปถ่ายไหมพ่อถ่ายได้ยังถ่ายกับน้องเลย โอเคครับ อ๋อครับผม
เป็นยังนะครับเดี๋ยวผมจะปิดวัน
เนี่ย เนี่ยเลย
พี่พรก็พี่พรก็มอบรางวัลให้น้องตรงนี้เลยว่ะ นั่นดิ มอบตรงนี้เลย นั่นดิ
เอาให้พี่หมอนอิงถ่ายให้
ค่ะ นี่นี่นี่ โอ้อันนี้ชัดแจ๋วเลย
มีความสุขมากๆนะคะ
ต่อต่อแถวเลยครับพ่อเดี๋ยวถ่ายรูปครับ ในใจขอ
โอ้ย เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเฮา ขอ จับภาพระยะไกลของเรา คือการทำ
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมกินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแน่บ่กินแน่
หายังบ่กินเดี๋ยวผมจะควรแม่งเมาให้กินครับมื้อนี้
รายการเลยครับน่าแซ่บ พ่อเอกเนาะพ่อเอก
เมาหลาย
พ่อเอกก็มาเก็บภาพด้วยกัน
เอามะม่วงหาวมะนาวโอ้โห ปั่น ปั่น
มื้อนี้มื้อนี้
ปั่นพร้อม
ขอบคุณมาก
เรียกฝนตก ตัวแรกนี้ฝนตกหมดแต่ว่าตรงนี้ไม่ตกครับพี่น้อง
มันร่วงครับแม่
ตกเลย
ฝากของฝาก
พอดีจะมาให้หญิงหญิงเซ็นไงงวดที่แล้วขอ ร้านก๋วยเตี๋ยวงวดนี้ขอป้าย ยังเดี๋ยวไม่เซ็นลงเช็คตังค์
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ป้าให้รางวัลคนไทยลูก
เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อาสาไทยให้อย่างดี
พี่บอลอี
มื้อนี้ผม
ทำไมเปิดอยู่สำนักงานวันครับ เอาเลยครับเอาเลย ทำสบายเลยครับ พี่การชัยพี่การชัย
เข้ามาเลยนะคะ
เป็นทีมงานของพี่น้องครับ ทีมงานสื่อของเรานะฮะสุดยอดเลยครับความรักความเมตตา
อยู่หลังพี่หมอนอยู่หลังพี่หมอน
อ่า
ไฟเราแต่ว่าเปิดบ่น่าจะโอ้ย
อ่า
อ่า
อ่าพอกันจ้า
โอ
พอกัน้จ้า
พ้อกันหน้าเวที
สวยนะจ๊ะเนาะ
กระบ้อง
โอ้
น้ำหาไปให้
ฮะถ้ากระทายไอ้
บางเงาะ
ถ้ากระทายได้สามคลิปสองคลิป
มือใดลืมกระบ้องบอกเด้อ
ไปล่ะ
อันนี้คือยังนี่
กระบ้องบังเงาะ
กับพวก
อุ้ยไม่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 เซฟี
เปิดไฟบังก่อน
โอ้ไฟแม่มาปวดแต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนั่นเป็นยังเออฟาดวันไรยุ่งมัน <laughs> วันไฟไรยุ่ง
ไปตัว
ไปตัวเฮามัน
ยางไปตัวห้องไฟสายเป็นสายเป็นเอาจะสีหลายๆครับไฟแห้งชอบชอบครับ
โอ้ย ตัวแถวกัน
เขาเอิญแมงเมาอยู่ที่เบิร์ดครับ
ซ้ำกันแล้วกับอัน
เป็นแมงเมามันมา
ซ้ำกันกับอัน
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้สมีครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ย่างบุญผะเหวด ครับผม
ลงก่อนหมู
โอ้ลงระบอไอ้ลงระบอเอาเท่านั้นกันลงคือกันนะครับผมเนาะเฮา
ฮัลโหลครับ
พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผมอยู่ดีมีแห้งลำรวยถูกหวย
มาเที่ยวที่แล้วเราเดินไม่ค่อยได้
รวยเบอร์ ทุกทุกคนครับพี่น้องครับไปแล้วไปฮอดแล้วอีหล่าก็มาฮอดจอดถึงแล้วมาถึงที่แล้วเนี่ยฮอด
แต่งตัวหล่อมากเลยวันนี้
นะ
สวัสดีครับ
เสียบีไหม
อันนี้บอสบอสบอสก็มาฮอดแล้ว
ไฟสวัสดีบอสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอสก็มาฮอดแล้ว
ตั้งใจผิดหรือว่ามันดับ
มันดับคือมันแมงเมาดับไฟ
เมื่องานผมก็เลี้ยงด้วยครับแมนครับผมเห็นวันนี้หยุด
มาบ่ คนห้ามมาตัวละทางบ่
โลกก็ดื้อคือกันมองเดียวกัน
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เออ